สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป pick a card ในหัวข้อที่ว่า ลักษณะของคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นอย่างไรเนาะแบ่งออกเป็นสี่กองนะคะ คือกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่นะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะจ๊ะ คลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description เนอะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดมาหลังไมค์กันได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ชาวกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะไปสำหรับคนที่ใจดีอยากทำ time stamp ให้หมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนอื่นอย่าก็ลืมอย่าลืมไปขอบคุณเขาด้วยกันนะคะมากองที่หนึ่งนะคะ คุณได้เป็น Deception กับ Chemistry นะคะ มาเปิดมาก็ Bad End ขอดูหน่อยนะคะ ในชาวกองที่หนึ่งคนที่จะเข้ามานะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขามีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ยเขาเป็นใครแล้วมีลักษณะอย่างไรเอ่ยสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้ชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะ ถามว่า new brand ไหมหมอคิดว่าอาจจะไม่ใช่ new brand ซะทีเดียวอ่ะ น่าจะเป็นคนที่คุณอาจจะคุ้นเคยหรือไม่ก็รู้จักกันอยู่แล้วหนึ่งเป็นได้ทั้งคนเก่าๆสองเป็นได้ทั้งคนที่แบบว่าอ่าเขาอาจจะเคยคุยกันแต่ไม่เคยพัฒนาความสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ทีนี้ตอนที่ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเช็คนิดนึงนะคะ ว่าเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรกับใครมาหรือเปล่า เพราะไพ่มันคือเป็นแปดถ้วยดูเหมือนว่าแบบเออเขาเพิ่งแบบยังดูอะไรอาวรณ์อยู่เลยอะยังดูแบบเออเพิ่งจะเดินออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทีนี้ไพ่มันขึ้นเป็น The Death Reverse ดูนิดนึงสแกนเยอะๆเลยไม่นิดนึงนะอะสแกนเยอะๆนะคะว่าแบบเออเขาเพิ่งจบอะไรกับใครมาไหมเพราะมันขึ้นเป็น The Death Reverse นั่นหมายความว่าคนที่เขาจบออกมาเนี่ยหรือเพิ่งเดินออกมามันอาจจะยังไม่ได้จบดียังไม่ได้จบขาด ทีนี้ไพ่มันขึ้นเป็นสี่ถ้วย reverse ระวังนะคะ แค่ทะเลาะกับเขาแล้วก็มาคุยกับเราอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องระวังนิดนึง ทีนี้หมอขอดูลักษณะนิสัยของคนคนนี้หน่อยค่ะ เขาเป็นยังไงไพ่ขึ้นเป็น The Devil Reverse เป็นคนที่จับจดมากนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเออยึดติดอะจับจดแล้วก็อาจจะเป็นคนไกลนะคะหนึ่งต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดกันอะไรแบบนี้ อาจจะเจอกันได้จากโซเชียลเอยในเกมเอยเล่นฟรีฟง Free Fire แล้วแบบอ่านะคะ เสียงเขาหล่อจังก็อ่ะคุยกับเขาอะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ไพ่มันขึ้นเป็น The Wheel of Fortune Reverse ให้ระวังนิดนึงเพราะความสัมพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะ fall in love นะคะ ก็คือแบบว่าไปตกหลุมรักเขานะ แต่เขาอะยังให้คุณเป็นแค่หกถ้วยก่อน คือคุณอะอาจจะเป็นแค่คุณอาจจะเป็นตัวคุณหรือ อาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่ดู take action เยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ประเด็นคือแบบเขายังให้คุณเป็นแค่อ่ะคนคุยก่อนอะไรแบบเนี้ย มันจะมีคนนึงที่ดูพยายามอะแต่อีกคนนึงก็ยังแบบอ่ะเรื่อยๆก่อน ทีนี้ให้ระวังการที่เขาแบบมาเสพสุขจากคุณอะนะคะ มาสู่ความสุขจากคุณจากคุณจากคุณแล้วแบบเออมันมีเรื่องของคำพูดที่แบบทิกกี้อะพูดมากพูดแต่พูดไม่หมดอะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้หมอขอดูหน่อยสิว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ หมอขอดูหน่อยเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ โอ้เขา อืม ขอดูหน่อยเขาจะเอายังไงกับคนเก่าเขาคะ อุ้ย อุ้ย <laughs> เขาจะเอายังไงกับคุณอ่ามาดูกันโอ้โห มาเดี๋ยวหมอขอพูดภาพรวมในความสัมพันธ์นี้ก่อนแล้วกันนะคะว่าเขาคิดจะทำอย่างไรเนาะไพ่มันขึ้นเป็นสองเหรียญชัดเจนเลยว่ามีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันวนกันไปวนกันมาอ่ะโลกใบหนึ่งแล้วก็มาอีกโลกใบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยทีนี้นะคะถามว่าเขาจะเอายังไงกับ ความสัมพันธ์เก่าๆของเขาคือคนเก่าๆความชัดเจนเลยว่ามันยังรู้สึกดียังรู้สึกรักยังลืมไม่ได้แล้วแบบโอ้โหยังต้องการมากๆแต่มันยากที่จะกลับไปทีนี้พอตัดภาพมาที่คุณเนี่ยคุณก็พยายามเข้าหาเขาเหลือเกินนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังเป็นอะไรที่แบบเพิ่งเริ่มต้นแล้วเขาก็ยังดูไม่ได้คิดอะไรมันเป็นความรู้สึกที่แบบเออเรารักเราให้เขาแต่เขาไม่สนใจแล้วเขาก็ไปสนใจคนที่แบบเออไม่สนใจเขาด้วยอะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดูอีหยังวะมากๆเลยอ่ะเราพยายามแต่เขาไม่สนใจเขาก็ไปสนใจแต่คนที่เขายังไม่คนที่แบบว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขายัง move on ไม่ได้อะค่ะไพ่มันขึ้นชัดเจนมากเลยว่ายังเป็นสองถ้วยกับแปดดาบคือยัง move on ไม่ได้ยังทำอะไรในความสัมพันธ์นี้มากไม่ได้ยังแบบ ยังไม่สามารถที่จะตัดคนเก่าๆทิ้งไปได้ทีนี้นะคะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอ่ย มันจะเป็นแบบนี้คือแบบหมุนกันไปสองโลกอะนะคะโลกใบที่หนึ่งกับโลกใบที่สองก็คือคุณแล้วก็คนเก่าของเขาทีนี้อย่างที่บอกคือเขาเข้ามาเพื่อเสพความสุขจากคุณไปคุณจะแบบเหมือนโดน เคย เคยดูแบบเออนักโทษแห่งอัสคาบันว่าที่แบบว่าไอตัวนั้นอะที่มันมาตามจับ พ่อพ่อทูนหัวของแฮร์รี่อะนะคะมาเสพสุขเสพความสุขไปจากคุณอะไรแบบเนี้ยสูบสูบสูบจนแบบคุณแทบไม่เหลืออะไรแล้วอะแต่ทีเนี้ยสุดท้ายแล้วอะนะคะเขาจะพูดความจริงกับคุณหรือพูดกับคุณไปตรงๆเลยว่าแบบเออเขาไม่ได้คิดอะไรกับนั้นกับคุณอะนะคะไพ่มันคือเป็น The Star Reverse คือแบบเขาไม่ได้คิดหรือไม่ได้รู้สึกที่จะแบบอะไรเต็มที่กับคุณขนาดนั้นทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเอายังไงอะนะคะ อไพ่อยากแนะนำอะไรคุณคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณคืออยากให้คุณยอมรับความจริงและดูความจริงนิดนึง เพราะว่าเขามาเพื่อที่จะเสพความสุขจากคุณ แต่เขาไม่ได้ต้องการที่จะมอบความสุขให้กับใครนะคะ ทีนี้ deception กับ chemistry ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของเคมีที่ตรงกันระหว่างคุณกับเขา แต่ให้ดูความเป็น deception ของเขานิดนึง เพราะเขาเข้ามาแล้วแบบอ่ะคำพูดดูดีคุณเหมือนคนขายประกันแต่ทำไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ สิงห์ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ราศีกุมนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคนกองที่สองกันนะ เนี่ยเพลงนี้ขึ้นมาในหัวเลยโสดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าทะเลาะกับเขานะอะไรแบบนี้ มาค่ะกองที่สองอ่ะอ่ะแบทนะคะ คุณได้เป็น อุ๊ย attraction กับ soulmate นะคะ กองนี้ดูเหมือนจะได้คุยกับ soulmate นะจ๊ะ ขอดูหน่อยสิกองที่สองค่ะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคตเนี่ยเนาะเขานะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้ อุ้ย <laughs> อีหยังนี่ มาถึงก็ The Death เลย อืม หมอขอขยาย The Death หน่อยนะคะ มาค่ะชาวกองที่สองคล้ายๆชาวกองแรกตรงที่อาจจะเป็นได้ทั้งคนเก่าในชีวิตคุณนะ หรือคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรกับใครมา แต่กองเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตแหละ พอไพ่มันขึ้นในค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอ่ะเคยเริ่มแล้วก็แล้วก็น่าจะแบบจบไม่สวยไป ทีนี้คนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนจากแวดล้อมที่ทำงานเดียวกันสังคมเดียวกันโรงเรียนรั้วโรงเรียนเดียวกันเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้ลักษณะนิสัยของเขานะคะ เขาดูเป็นคนที่แบบอ่าหนึ่งสม่ำเสมอค่ะเคยคุยกับคุณก็จะคุยกับคุณแบบนั้นแหละไปเรื่อยๆ เป็นคนที่แบบใช้ตังเก่งเก่งนะคะ เก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ทำงานไม่ค่อยเก่งแต่ใช้ตังค์เก่งมากเลยอะไรแบบเนี้ย ดูเป็นคนที่แบบว่าอ่าอาจจะอัธยาศัยดีกับคุณแต่ไม่ได้อัธยาศัยดีกับใครนะคะ ไม่ได้คุยเก่งขนาดนั้นไม่ได้แบบว่ามิตรไมตรีจิตเออคุยกับคนนู้นได้คนนี้ได้เหมือนแบบเลือกเลือกที่จะคุยมากกว่า ทีนี้มีความเป็น Hanged Man นั่นหมายความว่ามีความเอาแต่ใจในระดับหนึ่งเลยนะคนคนนี้เพราะฉะนั้นแบบอาจจะมีความเด็กน้อยอาจจะมีความเอาแต่ใจเอยอะไรเอยอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ ทีนี้นะคะ คนคนนี้หมอขอดูหน่อยว่าตอนที่เขากลับมาเขาโสดไหม ไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะคะ กับ The Magician หมอคิดว่าเขาน่าจะแบบทะเลาะอะไรกับใครมาโสดไหมโสด แต่น่าจะแบบเออโสดแล้วมีคนคุยอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเลยจำเป็นที่เขาจะต้องแบบเฟดตัวออกมา เพราะอย่างที่บอกคือเขาน่าจะทะเลาะกับคนของเขาหรือไม่ก็เออมันมันไม่ใช่ว่ามันจบไม่สวยนะ แต่แค่แบบว่าทะเลาะกันแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะไปที่ทางไหนก็เลยแบบจำเป็นที่จะต้องมีการวนๆกลับมาคุยกับคุณก่อน ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าเขามาคุยกับคุณแล้วเขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้เอ่ย คุยทำไมจ๊ะ อือหือมาคล้ายๆกองแรกเลยคือกลับมาเพื่อเสพความสุขนะคะ อย่างที่บอกคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเคยเริ่มและอาจจะจบไปแล้วมันเลยทำให้แบบอ่ะอย่างน้อยคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้จิตรู้ใจเขารู้นิสัยเขา เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะคุยอะไรกับคุณก็ได้ หรือไม่ก็คุณน่าจะเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกไว้ใจที่จะเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง หรือแบบเรื่องที่จะปรึกษาอะไรบางอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้จักนิสัยเขาเรื่องซึ่งการที่คุณจะแบบให้เหตุผลหรืออ่า เขาเรียกว่าอะไรสอนหรือจะด่าอะไรแบบเนี้ยคุณต้องแบบอะอย่างน้อยคุณก็รู้จักเขาอะคุณก็น่าจะแบบพูดไปในทิศทางที่ดีกว่าคนอื่นๆที่แบบดูสัวๆพูดไปอะไรแบบเนี้ยเพราะแต่ว่าเหตุผลหนึ่งอะนะคะเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกดีแต่เขาก็รู้ดีแหละว่าเขาการที่เขากลับมาคุยกับคุณคุณไม่ได้อยากคุยกับเขาสักเท่าไหร่หรอกคุณดูผลักไสไล่ส่งเขาหรือแบบเออรู้สึกไม่ได้ต้องการเขาอะไรแบบนั้นอะนะคะทีนี้หมอขอดูหน่อยเขามีแนวโน้มจะ take action อย่างไรกับคุณคะ โอเคมาหมอคิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าจะ return กับคุณหรือ reunion กับคุณมันเป็นอะไรที่ยากมากๆและมันต้องใช้เวลาซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่รีบค่ะเอ้ยเขาเป็นคนที่เออไม่รีบก็จริงแต่แบบ ไม่ไม่ได้พยายามอะไรกับมันขนาดนั้นอะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามามาหายหายในความสัมพันธ์แล้วก็แบบอ่ะพอคุยได้สักแป๊บนึงเขารู้สึกดีเขาหายแล้วเขาก็กลับมาใหม่ตอนที่เขารู้สึกแย่มาเสพความสุขจากคุณอะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยไพ่มันขึ้นเป็นสองถ้วย reverse เขารู้ดีว่าคุณน่าจะให้น่าจะไม่ให้โอกาสเขาหรือไม่ได้รักเขาแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือแบบอ่ะคุยเป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบนั้นจะดีกว่าทีนี้หมอขอดูหน่อยความรู้สึกของคุณล่ะคุณต้องการอะไรจากเขาคุณรู้สึกไงกับเขาคือคุณน่ะรู้สึก ไม่รู้สิหมอรู้สึกว่าถ้าคุณจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่ก็แบบว่า หรือไม่ก็แบบให้แบบมันพอมีทิศทางในแบบของมันนะไม่ใช่แบบเก้ๆกังๆวันๆหนึ่งผ่านไปอะไรแบบนี้คือคุณไม่เอาเลยคุณอยากจะแบบเออรู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงมีทิศทางแบบไหนแบบนั้นมากกว่าทีนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตคือมันไปด้วยกันได้นะแต่มันมีความเป็น justice reverse คือ ขอขยาย justice reverse หน่อยสิมันคืออะไรเอ่ย Justice Reverse ในสำรับของคุณน่ะนะคะมันเป็นเรื่องของการไม่ถูกเลือกเพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะต้องอยู่ที่คุณและว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกจะรับหรือไม่รับจะเอาหรือไม่เอาอะไรแบบเนี้ยเพราะตัวเขาอ่ะเออชัดเจนเลยว่าเขาอาจจะแบบชัดเจนเลยว่าต้องการคุยกับคุณต้องการตัวคุณแต่ทีนี้อยู่ที่คุณแหละคุณอาจจะแบบมีมาตรการชัดเจนว่าเออถ้าไม่ได้แบบกลับมาเพื่อที่จะมาเป็นคนแฟนมาเป็นคนคุยหรือแบบเราแค่เก้ๆกังๆคุยกันไปทุกๆวันเลยแบบเนี้ยคือคุณไม่เอาอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะแบบมีกำแพงที่ชัดเจนซึ่งเขาก็ ไม่สามารถให้อะไรกับคุณได้นะตอนนี้นะคะ เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือคนอื่นๆด้วย ทีนี้สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณในกองนี้ไพ่ขึ้นเป็นสองดาบ ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากดูดูไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้คือดูดูไปก่อนหมอไม่รู้ว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม แต่ถ้าคุณยังต้องการก็ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เพราะไพ่มันขึ้นว่ามันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าถ้าคุณไม่โอเค ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงคุณก็ตัดทิ้งเลยได้นะคะทีนี้ไพ่ขึ้นเป็น soulmate กับ attraction คนคนนี้มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นเนื้อคู่ ประเภทไหนดีอะเจ้ากรรมนายเวรคู่จร หรือไม่ก็คู่จากอดีตชาติก็ได้มันเลยยังมีการดึงๆกันกลับมาเพื่อที่จะมาชดใช้กรรมให้หมดอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มังกรและก็ ธาตุน้ำกรกฎนะจ๊ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สองกันนะคะ มาค่ะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ Fox เนาะคุณได้เป็น Reconciliation แล้วก็ True Love นะคะอ่ะขอดูหน่อย กองที่สามนะคะ หมอขอดูหน่อยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคตเนี่ยเขาเป็นใครมีลักษณะนิสัยแบบไหนเอ่ย โอ้โห โอ้ ไหนขอดูซิเอ่อคนคนนี้นะคะ โสดไหม โอ้โห นายออฟครับ มาหมอนะคะ หมอคิดว่าในชาวกองนี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่อาจจะแบบ new brand เลย หรือเป็นคนที่คุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในระดับหนึ่งแต่ไม่เคยจริงจังอะไรกับเขาขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่มันขึ้นว่าเขาตอนในตอนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขาอาจจะตีกับคนของเขาอันหนึ่งแฟนเก่าสองคนที่เพิ่งเลิกกันไปสามเอ่อคนคุยหลายๆคนของเขาอะไรแบบเนี้ยทีนี้ความสัมพันธ์นี้จังหวะที่เขาเข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือแบบมาคุยกับคุณมาแลกเปลี่ยนความความคิดเห็นกันอะไรกัน แล้วมันเป็นจังหวะที่อ่ะคนเก่าเขามีการวนกลับมาด้วย หรือแบบเออเหมือนการที่แบบเขามาคุยกับคุณเขาอาจจะปรึกษาเรื่องคนเก่าๆในชีวิตเขาก็ได้แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบคนเก่าเขาก็ไม่ยอมปล่อยเขาสักทียังดูคาราคาซังหรือยังแบบว่ายังตัดกันไม่ขาดนะคะ ลักษณะของผู้ชายคนนี้เขามีความเป็นแบบ เออดูเหมือนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักสักเท่าไหร่หรือคบกับใครได้ไม่ค่อยนานอะนะคะแล้วเป็นคนที่ดูจมกับความสัมพันธ์เก่าๆมากๆคือแบบ move on ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคือยัง move on ไม่ได้แต่ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครไอ้พร้อมในที่นี้หมอคิดว่ามันเป็นลักษณะที่แบบก็ยังจำอยู่แต่ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้มากกว่านะยังไม่ใช่แบบว่าแต่แต่ทีเนี้ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเขายังดูคาราคาซังกับคนเก่าๆคือยังดูยังไม่จบอะค่ะยังดูเคลียร์กันไม่ได้ยังจบกันไม่ได้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปทิศทางไหน อีกคนนึงก็ไม่ยอม อีกคนนึงก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่ แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์มันเป็นอารมณ์แบบ controller อะคือเขามันเลยอาจจะเป็นเหตุผลนึงที่ทำให้เขาไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอะนะคะ ทีนี้หมอขอดูหน่อยว่าเขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาต้องการอะไรจากคุณคะ โอ้โห ตอนที่เขามาคุยกับคุณนี่เอาจริงๆนะเขายังไม่ move on เลยนะคะ แล้วไอดีไม่ดีเขายังแอบคุยกับคนเก่าๆซะด้วยซ้ำ คือไพ่มันขึ้นชัดเจนมากว่าเขายังไม่ได้คาดหวังอะไรกับคุณนะตอนนี้ยังไม่ได้ต้องการที่จะเริ่มต้นยังไม่ได้ต้องการที่จะอะไรขนาดนั้น มันเป็นอารมณ์แบบเขายังสับสนซะด้วยซ้ำว่าเขาจะเอายังไงกับคนเก่าๆ เขาอยากมีคนคุยเขาอยากมีเพื่อนเขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่การกระทำของเขามันก็ชัดเจนนะคะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยปล่อยคนเก่าไปจริงจังขนาดนั้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เขาให้คุณได้นะตอนนี้มันเลยเป็นอะไรที่แบบว่ายังดูเลื่อนลอยมากๆหรือยังแบบไม่สามารถเป็นตัวเป็นตนได้ ยังไม่สามารถให้คำพูดแบบชัดเจนได้ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์เนาะทีนี้หมอขอดูหน่อยนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงกับคนเก่าเอ่ย เออกับคนเก่านี่เอาจริงๆคือเขาคิดว่ามันจบแล้วแหละแต่มันทำแต่มันยังตัดสินใจที่จะจบไม่ได้จริงๆคือความคิดเขาอะเขาคิดว่ามันคิดคิดแล้วว่ายังไงก็ยากที่จะไปต่อยังไงก็ยากที่จะกลับมาแต่ยังไม่พร้อมที่จะตัดไปยังไม่พร้อมที่จะเริ่มยังไม่พร้อมที่จะแบบปล่อยคนคนนี้ให้หายไปจากชีวิตอะไรแบบนั้นอะนะคะทีนี้หมอขอดูหน่อยสิเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะ อุ๊ยเขารู้สึกดีกับคุณนะเอาจริงๆแต่ด้วยความที่เออคุณอาจจะแบบชัดเจนกับเขาไปแล้วอะนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยฉันโอเคนะถ้าจะคบกับคุณแต่คุณต้องไปเคลียร์เรื่องคนเก่าๆก่อนมันน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังสับสนอยู่เพราะเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคนเก่าๆแต่เขาต้องการคุณนะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตอะนะคะไพ่มันขึ้นเป็นอ่า King of Wands Reverse ให้ระวังความสั่นคลอนในความสัมพันธ์เพราะอย่างที่บอกคือมันมีเรื่องคนเก่าๆวนๆเวียนๆกลับมาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอดก็เป็นเพราะว่าความสับสนหรือความที่ยังเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่อะนะคะเออเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังว่ามันจะไปไม่รอดแล้วกันเพราะอย่างที่บอกคือมันก็มีเรื่องของอารมณ์ทั้งสองฝ่ายด้วยนะทีนี้สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณกับเขาอะนะคะขึ้นเป็น The Empress คือถ้าเป็นไปได้คุณชัดเจนกับเขาแบบนี้นั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์และถ้าเขาให้ไม่ได้คุณเองก็ไม่โอเคที่จะอยู่เพราะฉะนั้นการที่คุณชัดเจนและแบบเอ่อไม่อลุ่มอล่วยให้กับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็ให้เวลามันเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะว่าคุณควรจะเอายังไงในความสัมพันธ์เขาจะชัดเจนกับคุณไหมเขาจะจริงจังกับคุณไหมเนาะทีนี้ reconciliation กับ True Love ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีเรื่องคนเก่าๆวนกลับมาจริงๆแต่ True Love เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่าถ้าเขารักเราจริงๆเขาจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้จบด้วยนะคะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะได้แก่ ธนู กุมและก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเคเราไปตอบกันที่กองที่สี่กันนะคะ มาค่ะ ชาวกองที่สี่ Unicorn นะคะ Heart to Heart Conversation กับ Stay Optimistic about your love life นะคะ โอเค หมอขอดูหน่อยสิ ลักษณะของคนที่จะเข้ามาใหม่ในอนาคตของชาวกองที่สี่นะคะ เขาเป็นใครมีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห เฮ้ยแบบมันจะไม่มีอารมณ์แบบมาแบบพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรเลยเหรอเนี่ย คือส่วนใหญ่อะนี่แม้แต่กองนี้ก็ยัง เอ้ยแต่กองนี้น่าจะโอเคกว่านะคะ หมอขอดูห้าดาบหน่อย ในชาวกองนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนใหม่ในชีวิตคุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เออแต่ให้สแกนดูนิดนึงอะว่าตอนที่เขาเข้ามาเขาจบความสัมพันธ์หรือยัง คือไพ่มันก็ขึ้นชัดเจนแหละว่าเขาอาจจะแบบจบความสัมพันธ์มาแล้วแบบเออจบแบบ bad end ด้วยอะไรแบบเนี้ย คือทะเลาะกันมาแรงจบกันมาแรงอะไรแบบเนี้ย ทีนี้นะจังหวะที่เขาเข้ามาหาคุณมันเป็นความรู้สึกที่แบบอุ้ยคุณสวยคุณน่ารักคุณน่าเข้าหาจังเลยอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเขารู้สึกว่าเออแบบคุณน่าจะเป็นคนนึงที่น่าจะเยียวยาเขาได้หรือแบบให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้ ความรู้สึกของเขาเนี่ยชัดเจนเลยค่ะว่าเขารู้สึกดีกับคุณอยากเริ่มต้นกับคุณอยากคบหากับคุณ เออมันมีแรงดึงดูดเอยมันมีความรู้สึกดีๆเอยเรื่องของเซ็กด้วยอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้แบบโหคนสวยคนเอ็กอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยณจังหวะที่เขาเข้ามาหมอขอดูนิดนึงว่าเขาจบความสัมพันธ์เก่าๆแบบ end this หรือยังนะคะไพ่มันขึ้นเป็น the death reverse ดูเหมือนว่ามันก็จบแหละ แต่มันก็ยังจบได้ไม่สุดอะนะคะ มันเหมือนกับแบบเหมือนแฮงกันไปก่อน แต่ก็เป็นการแฮงที่แบบว่าเออต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นใหม่ได้อะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอขอดูหน่อยซิว่าเขาจะเอายังไงกับคนเก่าๆของเขาคะ เขาจะเอายังไงกับคนเก่าๆของเขาเอ่ย เขาจะเอายังไงกับคุณคะ มาถามว่าเขาจะเอายังไงกับคนเก่ามันชัดเจนนะคะว่าเขาน่าจะยังแบบมีความผูกพันหรืออะไรอย่างนั้นอยู่แต่การที่จะกลับไปหาคนเก่าๆมันเป็นอะไรที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะหนึ่งมันจบแบบแบดมากๆสองมันจบกันแบบมันไม่โอเคอะการที่จะกลับไปเริ่มใหม่กับคนที่แบบจบได้แบบ bad end มันเป็นอะไรที่ยากมากทีนี้มองมองกลับมาในมุมของคุณถามว่าเขาจะเอายังไงกับคุณไพ่ขึ้นเป็นห้าเหรียญคือเขารู้สึกดีกับคุณมากแต่มันยากอะมันยากที่จะแบบโอ้โหเขาก็กลัวว่าเขาจะมาเป็นเรื่อง bad bad ในชีวิตของคุณเหมือนกันทั้งทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาชอบคุณเขาต้องการคุณนะแต่นั่นแหละด้วยความที่เขายังอยู่ในจุดที่จิตใจยังไม่ได้พร้อมที่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะแบบมารับคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เลยหรือการที่คุณแบบว่าเออรู้สึกดีกับเขาเหมือนกันแล้วต้องการตัวเขาเหมือนกันเนี่ยแล้วแบบจะให้เขารับคุณเข้ามาในความสัมพันธ์เลยทั้งๆที่จิตใจของเขาก็ยังแบบสั่นคลอนแบบนี้เขาก็กลัวเหมือนกันว่าจะทำร้ายจิตใจคุณกลัวเหมือนกันว่าถ้าสมมติคนเก่าๆกลับมาณจังหวะนี้เนี่ยแล้วเขาจะแบบว่าทำให้คุณเสียใจเพราะฉะนั้นมันเลยแบบว่าเออขอดูๆไปก่อนแล้วกันนะครับแบบผมยัง ผมกลัวคุณทำคุณเสียใจจังเลยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมผมรู้สึกดีกับคุณจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยเขาจะมีคำพูดประมาณนี้เพื่อที่จะแบบเลี้ยงหล่อเลี้ยงคุณไว้ก่อนนะคะแต่เอาจริงๆคือเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาแค่แบบ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆอะนะคะ ทีนี้หมอขอดูหน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไปในอนาคตถ้าคุณยังเลือกที่จะคุยกับคนคนนี้อยู่นะมันจะไปกันแบบเงียบๆแต่ว่าความรู้สึกมันมีแต่จะเพิ่ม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 ขึ้นจุดๆเพิ่มขึ้นนะคะมันแบบมันจะเงียบจริงๆเขาอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้คุณคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีต่างฝ่ายต่างต้องการต่างฝ่ายต่างอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้คือความรู้สึกมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากสิบเป็นยี่สิบเป็นสามสิบเป็นสี่สิบขึ้นไปเรื่อยๆแต่นั่นแหละถึงแม้ว่าเรื่องของเวลาอาจจะแบบไม่ค่อยมีคุยกันไม่ค่อยได้ใส่ใจกันแต่ความรู้สึกมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นคุณกับเขาจะยิ่งรู้สึกดียิ่งรู้สึกดีกันไปมากขึ้นมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่พวกคุณสองคนเป็น heart to heart conversation กับ stay optimistic about your love life ตรงที่มีอะไรคุณคุยกับเขาตรงๆมีอะไรคุณพูดเลยว่าเออฉันไม่โอเคที่จะเป็นแบบนี้ฉันไม่โอเคที่จะเป็นแบบนี้ฉันไม่โอเคที่เธอเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยคือแบบคุยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำให้แบบอ่ะมันดูใส่ใจนะมันดูแบบเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อคุณเขาก็พร้อมที่จะทำอย่างนี้เพื่อคุณถ้าคุณไม่สบายใจแล้วแบบมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแย่ที่จะต้องทำให้คุณเขาก็โอเคที่จะทำให้แบบนั้นนะคะทีนี้สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณในความสัมพันธ์นี้คือ คุณจำเป็นที่จะต้องยอมรับความเป็นจริงจริงๆนะว่าคนเก่าๆของเขาคือมันยังไงมันก็ยังไม่จบมันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมา restart อีกครั้งแต่ทีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณคือให้เวลามันเป็นตัวตัดสินแล้วกันคือในในคลิปนี้หมอพูดคำว่าให้เวลาเป็นตัวตัดสินเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าการกระทำของคนมันดีกว่าที่จะรับฟังแค่คำพูดเนาะคุณก็ต้องการเขาหมอรู้เขาก็ต้องการคุณอันนี้ก็จริงทีนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือให้เวลามันเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์เขาจะเลือกใครระหว่างคุณกับอีกคนนึงนะคะอืมทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขาเนาะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะได้แก่ เมถุน ตุลนะคะและก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนาะโอเควันนี้ครบสี่กล่องแล้วนะคะไปละสวัสดีค่ะ